ทำการตลาดออนไลน์ไม่จำเป็นต้องใช้เงินเพียงอย่างเดียวเท่านั้น วันนี้เราจะมาชี้เป้า ห้า ช่องทางทำการตลาดออนไลน์แบบไม่เสียเงิน แต่ได้การเข้าถึงของลูกค้าอย่างต่อเนื่อง จะทำได้อย่างไรบ้างตามไปดูในคลิปนี้กัน หลายคนคงเคยได้ยินกันอยู่แล้วนะคะว่าการตลาดออนไลน์เนี่ยคืออะไร แน่นอนว่าสื่อออนไลน์ในยุคนี้เป็นสิ่งที่พ่อค้าแม่ค้าให้ความสำคัญอย่างมากค่ะ หรือเรียกได้ว่าแทบจะขาดไม่ได้เลยทีเดียว แต่สำหรับพ่อค้าแม่ค้ามือใหม่แล้ว บางคนอาจจะยังไม่เข้าใจค่ะกับคำว่าการตลาดออนไลน์ แท้จริงคืออะไรและต้องทำอย่างไรบ้างนะคะ มิโซเตะจะสรุปให้ฟังสั้นๆแบบนี้ค่ะ การตลาดออนไลน์หรือ Online Marketing ที่เราคุ้นหูเนี่ยก็คือการทำการตลาดบนสื่อออนไลน์นั่นเอง เช่น โฆษณาผ่าน Facebook Google YouTube หรือ Instagram Social Media ต่างๆ ค่ะ ซึ่งการโฆษณาผ่านแพลตฟอร์มเหล่านี้มีวัตถุประสงค์หลักเพื่อให้ผู้บริโภคนั้นรู้จักสินค้าหรือบริการของแบรนด์เรามากยิ่งขึ้นค่ะ โดยวิธีการทำการตลาดออนไลน์เนี่ยนะคะ สามารถทำได้หลากหลายช่องทางมาก มีทั้งวิธีที่เสียเงิน และวิธีที่ไม่ต้องเสียเงินค่ะ ซึ่งแน่นอนว่าถ้าเพื่อนๆเพิ่งเริ่มขายออนไลน์ วิธีที่ไม่ต้องเสียเงินน่าจะเป็นตัวเลือกแรกที่น่าสนใจและที่สำคัญนะคะ ยังช่วย save ต้นทุนการขายออนไลน์ได้อีกด้วยค่ะ วันนี้มิโซเต็กก็เลยนำ ห้า วิธีทำการตลาดออนไลน์แบบไม่เสียเงินมาฝากเพื่อนๆกันค่ะ ซึ่งจะมีอะไรบ้างนั้นตามไปดูกันเลยค่ะ วิธีที่หนึ่งนะคะคือการใช้ Social Network ค่ะ หรือการใช้พื้นที่บนสื่อออนไลน์ Social Media Platform ต่างๆ ซึ่งก็ต้องบอกเลยว่าเป็นการทำการตลาดออนไลน์ที่ปัจจุบันนี้นิยมใช้กันมากที่สุดค่ะ เพราะมันสามารถเข้าถึงกลุ่มเป้าหมายได้หลากหลายมาก อย่างที่เราเรียกกันว่าสังคมออนไลน์นั่นเองนะคะ เช่น Facebook Twitter LINE at Instagram หรือเว็บไซต์ที่เราสร้างขึ้นเองค่ะ ซึ่งโดยทั่วไปนะคะ การทำโฆษณาหรือการตลาดในลักษณะนี้จะนิยมใช้เพื่อการสร้างแบรนด์ สร้างการรับรู้เบื้องต้นให้กับผู้บริโภคค่ะ เพราะว่า Social Network เนี่ยนะคะ ถือเป็นช่องทางที่มีอิทธิพลมากที่สุดบนสื่อออนไลน์ค่ะทำให้เกิดการบอกต่อแบบปากต่อปาก หรือที่นักการตลาดเรียกว่า Viral Marketing นะคะ ก็คือการตลาดแพร่หลายเหมือนไวรัสค่ะ ซึ่งจะทำให้มีผู้คนรู้จักหรือพบเห็นสินค้าและบริการของแบรนด์เราได้ในหลาย ๆ ครั้ง โดยผ่านการแชร์บนสื่อออนไลน์นั่นเอง ซึ่งแต่ละแพลตฟอร์มนะคะ ก็จะมีวิธีการโฆษณาที่แตกต่างกัน ให้เพื่อนๆเนี่ยได้เลือกใช้ค่ะ และนอกจากจะเป็นวิธีทำการตลาดออนไลน์ที่นิยมใช้กันมากที่สุดแล้ว ยังเป็นวิธีที่เหมาะกับพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์มือใหม่อีกด้วยค่ะ ซึ่งเพื่อนๆอาจจะมีคำถามใช่ไหมคะว่าจะเลือกใช้แพลตฟอร์มไหนดี หรือเริ่มต้นจากโซเชียลมีเดียไหน มิโซเตะขอถามกลับนะคะว่าแล้วกลุ่มลูกค้าหรือกลุ่มเป้าหมายของแบรนด์คุณอยู่ที่ไหนบ้างค่ะ เพราะว่าถ้าหากเราวิเคราะห์กลุ่มเป้าหมายของเราได้นะคะ เราจะเลือกใช้ช่องทางทำการตลาดได้ง่ายขึ้นค่ะ โดยช่องทางที่มิโซเตะอยากแนะนำเป็นช่องทางแรกๆนะคะ ก็คือโซเชียลมีเดียแพลตฟอร์ม Facebook ค่ะ เนื่องจาก Facebook เนี่ยมีผู้ใช้งานเป็นจำนวนมาก ทำการตลาดได้ง่ายค่ะ และก็มีฟังก์ชันในการเผยแพร่คอนเทนต์ที่หลากหลายรูปแบบ ไม่ว่าจะเป็นในรูปแบบข้อความ รูปภาพ วิดีโอ หรือแม้กระทั่งการไลฟ์สดค่ะ เพื่อโปรโมทสินค้าหรือบริการ สามารถเข้าถึงผู้คนได้เป็นจำนวนมากภายในไม่กี่วินาที หรือจะเป็นการเปิดเพจตั้งกลุ่ม Facebook ขึ้นมาเพื่อพูดคุยกับกลุ่มเป้าหมายในเรื่องนั้นๆค่ะ และสามารถทำได้โดยที่ไม่ต้องเสียเงินแม้แต่บาทเดียวเลยนะคะ ซึ่งมิโซเตะขอฝาก trick การทำการตลาดบนโซเชียลมีเดียไว้สักเล็กน้อยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นแพลตฟอร์มไหนก็ตามนะคะ ให้เพื่อนๆเนี่ยมองหากลุ่มเป้าหมายของแบรนด์ให้เจอค่ะ และนำตัวเราหรือแบรนด์เนี่ยนะคะ เข้าไปอยู่ในกลุ่มนั้นๆ ยกตัวอย่างภาพให้เห็นชัดๆนะคะ ก็คือเราขายเสื้อผ้าเด็ก เราก็จะเลือกกลุ่มลูกค้าเป็นแม่และเด็ก ขายสินค้ามือสอง เราก็ควรเข้าไปอยู่ในกลุ่มสินค้ามือสอง ขายสินค้านำเข้านะคะ เราก็เลือกเข้าไปหากลุ่มลูกค้านำเข้าสินค้าหรือ pre-order ค่ะ เพียงเท่านี้นะคะ เราก็จะสามารถต่อยอดการตลาดออนไลน์ของเราให้แข็งแรงและมีประสิทธิภาพเพิ่มขึ้นได้ และนอกจากนั้นนะคะ เราก็จะสร้างยอดขายให้แบรนด์ตามมาได้ในอนาคตค่ะวิธีที่สองนะคะก็คือการใช้ Email Marketing ค่ะ หลายคนเนี่ยอาจจะยังไม่คุ้นหูใช่ไหมคะว่าการตลาดแบบนี้คืออะไร Email Marketing ค่ะ เป็นกลยุทธ์ทางการตลาดออนไลน์ที่เข้าถึงกลุ่มลูกค้าเป้าหมายในรูปแบบของอีเมลค่ะ หรือจดหมายออนไลน์นั่นเอง โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อต้องการประชาสัมพันธ์ โฆษณาหรือเผยแพร่ข้อมูลข่าวสารของแบรนด์ ไปยังผู้รับที่เป็นกลุ่มลูกค้านั่นเอง ซึ่งอาจจะส่งวันละหนึ่งครั้ง หรืออาทิตย์ละหนึ่งครั้ง ไปจนถึงหลายครั้งต่อวันก็ได้ เป็นอีเมลอะไรบ้าง เช่น อีเมลแจกโปรโมชั่นวันพิเศษต่างๆ อีเมลส่วนลดสำหรับสมาชิก หรือข่าวสารที่แบรนด์ต้องการอัปเดตให้กลุ่มลูกค้าทราบนะคะ ซึ่งเป็นการตลาดที่ไม่มีต้นทุนเลยเมื่อเทียบกับการตลาดในรูปแบบอื่นๆค่ะ อีกทั้งนะคะยังเป็นการตลาดออนไลน์ที่ตรงกลุ่มเป้าหมาย และสามารถเข้าถึงผู้รับได้ภายในเวลาอันรวดเร็วที่สุดค่ะ แล้วกลุ่มเป้าหมายไหนล่ะที่จะเหมาะกับการตลาดแบบ email marketing นะคะ แน่นอนว่าการเข้าอีเมลของคนทั่วไปส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นคนทำงานนักศึกษาที่เขาใช้อีเมลหรือใช้ไลฟ์สไตล์การทำงานอยู่หน้าคอมพิวเตอร์เป็นส่วนใหญ่ค่ะ ดังนั้นกลุ่มลูกค้าที่เหมาะกับการตลาดแบบนี้คือกลุ่มคนทำงาน เพราะว่าคนเหล่านี้นะคะเขามักจะต้องใช้อีเมลในการติดต่อสื่อสารอยู่ในชีวิตประจำวันค่ะ ซึ่งก็จะเหมาะกับธุรกิจที่ต้องการประชาสัมพันธ์สินค้าเว็บไซต์ บริการข้อมูลข่าวสาร หรือหน่วยงานองค์กรธุรกิจ และรวมไปถึงแคมเปญต่างๆค่ะ โดยต้องการที่จะส่งกระจายข่าวนี้ถึงผู้รับครั้งละจำนวนมากๆ หรือแม้กระทั่งนะคะ ส่งข่าวสารให้กับลูกค้าหรือทีมงานด้วยกันเองค่ะ ซึ่งข้อดีของ email marketing นะคะ ก็คือแบรนด์เนี่ยมั่นใจได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะว่าอีเมลจะถูกส่งออกไปยังผู้รับที่เป็นกลุ่มเป้าหมายของแบรนด์ อีกทั้งนะคะยังช่วยรักษาฐานลูกค้าเก่า และสร้างฐานลูกค้ารายใหม่ได้อีกด้วยค่ะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะก็ยังมีข้อเสียอยู่ค่ะ ก็คืออาจจะมีต้นทุนเพิ่มในการซื้อโปรแกรมหรือแพลตฟอร์มตัวช่วยบริหารจัดการอีเมล เช่น มีพนักงานดูแลงานส่วนนี้โดยเฉพาะ และอีกหนึ่งข้อเสียค่ะ คือมีโอกาสสูงมากที่ผู้รับอีเมลจะไม่เปิดอ่าน เพราะแน่นอนว่าคนไทยเนี่ยยังไม่นิยมใช้อีเมลสักเท่าไหร่นะคะ ดังนั้นการตลาดแบบ email marketing จึงจำเป็นจะต้องวางแผนให้ดีก่อนเริ่มทำค่ะ มาถึงวิธีที่สามนะคะ ก็คือการเขียน SEO หรือว่า Search Engine Optimization นะคะ ที่นักการตลาดเนี่ยหลายคนพูดถึงอยู่บ่อยๆ มิสโอเตเชื่อว่าเพื่อนๆหลายคนเนี่ยยังไม่เคยทำหรือว่าอาจจะยังไม่รู้จักด้วยซ้ำนะคะ แต่เมื่อเพื่อนๆเปิดดูคลิปจนถึงตอนนี้แล้วนะคะ เราจะไปรู้จักและทำความเข้าใจพร้อมๆกันค่ะ SEO หรือ Search Engine Optimization นะคะ คือวิธีการปรับแต่งเว็บไซต์ ปรับแต่งเนื้อหาและการเพิ่ม backlink ค่ะ ซึ่งเป็นลิงก์ที่มีคุณภาพ ลิงก์มายังหน้าเว็บไซต์ เพื่อให้เว็บไซต์เราเนี่ยติดอยู่ในอันดับต้นๆ บน Search Result Page นะคะ หรือที่เรียกว่าหน้าแสดงผลการค้นหานั่นเองค่ะ พูดให้เห็นภาพนะคะก็คือเมื่อลูกค้าเนี่ยกรอก keyword หรือคำค้นหาที่ต้องการ search ผ่านช่องค้นหา ก็จะเจอเว็บไซต์ของเรา หรือลิงก์ที่เราลงเอาไว้ค่ะ อาทิเช่น Google Yahoo Bing เป็นต้นนะคะ ซึ่งเป็นวิธีที่มีประสิทธิภาพในการเพิ่มยอดผู้เข้าชมเว็บไซต์ในระยะยาวค่ะ และปัจจุบันนะคะก็มีผู้ค้นหาข้อมูลผ่าน Google มากเป็นอันดับหนึ่งในหลาย ๆ ประเทศค่ะ ทั้งในไทย สหรัฐอเมริกา อังกฤษ อินเดีย ญี่ปุ่น เป็นต้นนะคะ ซึ่งในการตลาดออนไลน์ส่วนใหญ่เนี่ยเขาจึงเน้นการทำ SEO บน Google เป็นหลักค่ะ ดังนั้นมิสเตอร์เตจะขอพูดถึงการเขียน SEO บน Google นะคะ เป็นข้อมูลให้เพื่อนๆเข้าใจดังภาพตัวอย่างต่อไปนี้ค่ะ ลองสังเกตในส่วนของกรอบสีแดงนะคะ นั่นคือส่วนของ Organic Search ค่ะ หรือ Natural Search นั่นคือการเขียน SEO ของแบรนด์ต่างๆนะคะ ซึ่งเป็นข้อมูลหน้าเว็บไซต์ทั้งหมดนะคะ ที่ทางระบบ Search Engine ของ Google เนี่ยได้รวบรวมมาค่ะ โดยใช้คะแนนในการจัดอันดับนะคะ ซึ่งการให้คะแนนนั้นเนี่ยขึ้นอยู่กับกฎเกณฑ์ที่แต่ละ Search Engine ได้กำหนดขึ้นค่ะ ส่วนข้อความที่อยู่เหนือกรอบสีแดง หรือเวลาที่เรา search ค้นหาแล้วจะขึ้นมาในลำดับแรก ๆนะคะ จะสังเกตเห็นไหมคะว่ามีคำว่าโฆษณาหรือ ad อยู่ ในส่วนนั้นนะคะคือการลงโฆษณากับทาง Google ค่ะ ซึ่งเราจะเรียกว่า พี พี ซี หรือ Pay per Click ที่เราเคยพูดไปในคลิปที่แล้วนะคะ โดยเป็นการประมูล keyword ค่ะ ที่ต้องการให้แสดงโฆษณา และจะมีการเก็บค่าใช้จ่ายเมื่อมีการคลิกเข้าไปชมเว็บไซต์นั่นเอง พอจะเห็นภาพแล้วใช่ไหมคะ ทีนี้วิธีการเขียน SEO ให้ติดอันดับเนี่ยต้องทำอย่างไรนะคะ trick ที่จะทำให้ SEO ประสบความสำเร็จคือการเขียนให้เป็นธรรมชาติที่สุดค่ะ คำนึงถึงผู้ใช้งานเป็นหลักค่ะ จะทำให้เว็บไซต์เราเนี่ยมีคุณภาพและติดอันดับแบบยั่งยืน โดยมีวิธีดังต่อไปนี้ค่ะ หนึ่งนะคะก็คือแนะนำให้ใส่ keyword การใส่ keyword นะคะก็ควรเลือก keyword ที่สอดคล้องกับเนื้อหาในเว็บไซต์ค่ะ หลีกเลี่ยงการใช้ keyword ซ้ำๆกันเป็นจำนวนมากค่ะ เพื่อไม่ให้เป็น keyword spam หรือ keyword stuffing นะคะ ซึ่งเพื่อนๆนะคะสามารถดูแฮชแท็กจากปริมาณการค้นหาหรือดูไอเดียเพิ่มเติมได้ที่เครื่องมือต่างๆนะคะ เช่น Google Keyword Planner ค่ะ วิธีที่สองนะคะก็คือการสร้างหรือเพิ่มเติมเนื้อหาที่มีคุณภาพเพื่อตอบสนองกับผู้ใช้งานค่ะ เช่น สร้างคอนเทนต์ที่มีสาระความรู้เกี่ยวข้องกับเว็บไซต์ พร้อมกับทำลิงก์เชื่อมโยงเพื่อให้อ่านต่อนะคะ แต่ต้องไม่คัดลอกเนื้อหามาจากที่อื่นนะคะทุกคน สาม ก็คือปรับปรุงโครงสร้างของเว็บไซต์ให้เป็นมิตรกับ Search Engine และผู้ใช้งานค่ะ เช่น เราอาจจะแบ่งหมวดหมู่เนื้อหาสินค้านะคะ ให้เป็นระบบเข้าใจง่ายแบบนี้ค่ะ เช่น เว็บไซต์ของเราอาจจะมีหน้าหลักของเว็บไซต์ สินค้าทั้งหมด หมวดหมู่ เครื่องใช้ภายในบ้านแบบนี้เป็นต้นนะคะ และควรใช้โครงสร้าง ยู อาร์ แอล แบบ Static ค่ะ ที่ Search Engine เนี่ยสามารถอ่านได้ง่ายด้วยนะคะ และสุดท้ายเลยข้อที่ สี่ ควรอัปเดตเว็บไซต์เพิ่มเนื้อหาข้อมูลใหม่ๆ เข้าไปในเว็บบ้างค่ะ ทำให้มีการอัปเดตเว็บอยู่ตลอดเวลา เช่น เพิ่มสินค้าใหม่ โปรโมชั่นพิเศษนะคะ เพื่อทำให้เว็บไซต์เนี่ยเคลื่อนไหวและสดใหม่อยู่ตลอดเวลาค่ะ ซึ่งทั้งหมดนี้นะคะ การเขียน SEO เนี่ยจะใช้ระยะเวลาทำการตลาดออนไลน์ค่อนข้างนานกว่าวิธีอื่นๆค่ะ แต่รับรองว่าได้ผลถาวรและยั่งยืนแน่นอนนะคะ ถ้าเพื่อนๆเริ่มเขียนตั้งแต่ตอนนี้ก็จะสามารถสร้าง traffic ฟรีๆได้อย่างมหาศาลเลยค่ะ วิธีที่ สี่ นะคะ คือ video marketing ค่ะ เป็นการตลาดที่เราคุ้นเคยกันดีอยู่แล้วนะคะ ก็คือการทำคอนเทนต์คลิปวิดีโอค่ะ เพื่อแนะนำสินค้าหรือบริการให้กับผู้คนเนี่ยรับรู้และเป็นที่รู้จักมากยิ่งขึ้นนะคะ ซึ่งในปัจจุบันเนี่ยสื่อวิดีโอถือว่าได้รับความนิยมอย่างมากเลยค่ะ เนื่องจากเราสามารถเล่าเรื่องราวของแบรนด์ผ่านวิดีโอได้อย่างไม่จำกัดนะคะ ไม่ต้องกังวลในเรื่องข้อความหรือรูปภาพต่างๆค่ะ โดยเราเนี่ยสามารถใช้เทคนิค Storytelling เล่าถึงที่มาที่ไปของธุรกิจ เป็นวิดีโอเบื้องหลังการทำงาน การผลิตสินค้า การแพ็คสินค้าจัดส่งก็ได้เช่นกัน หรือเราจะใช้เทคนิคการไลฟ์สดวิดีโอผ่านแพลตฟอร์ม Facebook ค่ะ ซึ่งต้องบอกเลยว่าเป็นช่องทางที่เข้าถึงผู้คนจำนวนมากได้ในทันที ยกตัวอย่างแบรนด์ที่ใช้วิดีโอในการทำการตลาดออนไลน์นะคะ เช่น Samsung
From the moment I laid eyes on you, this is what I said. I
Luxy Hair Apple นะคะ ที่ใช้วิดีโอคอนเทนต์ในการทำการตลาดออนไลน์เป็นหลักค่ะ อย่างการเปิดตัวสินค้า รีวิวการใช้งานสินค้าเป็นต้นนะคะ การตลาดวิธีนี้เนี่ยสามารถทำได้ในทุกๆแพลตฟอร์มเลยค่ะ แต่อาจจะขึ้นอยู่กับขอบเขตของแต่ละแพลตฟอร์มเท่านั้นเอง ซึ่งหลายคนนะคะอาจจะบอกว่าการลงทุนทำวิดีโอเนี่ยต้องเสียเงินจะมาบอกว่าฟรีได้ยังไงกัน แน่นอนค่ะว่าถ้าคุณต้องการ perform ของคลิปวิดีโอที่ดี คุณอาจจะต้องเสียเงินบ้างนะคะ แต่มันก็มีช่องทางฟรีๆให้คุณได้สร้าง เช่นไลฟ์สด Facebook Story ไอ จี หรือคลิปวิดีโอผ่าน TikTok เป็นต้นนะคะ แต่มิโซเตะเนี่ยจะไม่ลงลึกรายละเอียดการทำคลิปวิดีโอหรือคอนเทนต์ประเภทวิดีโอค่ะ เพื่อนๆเนี่ยสามารถย้อนดูคลิปเกี่ยวกับการทำคอนเทนต์ประเภทวิดีโอได้ตามลิงก์ที่แปะไว้ให้นะคะ และก็มาถึงวิธีทำการตลาดออนไลน์แบบไม่เสียเงินวิธีสุดท้ายนะคะ ก็คือการเขียนบล็อกค่ะ ซึ่งบล็อกเนี่ยคือเว็บไซต์ประเภทหนึ่งนะคะ ที่เอาไว้บอกเล่าเรื่องราวต่างๆค่ะ โดยมีชื่อย่อมาจากเว็บบล็อกนั่นเอง ซึ่งการทำบล็อกเนี่ยไม่ยากเลยค่ะ เป็นการทำเว็บไซต์บอกเล่าเรื่องราวให้ผู้อ่านเนี่ยได้ติดตามนะคะ โดยผ่านการพิมพ์หรือเขียนบทความ และอัปเดตรูปภาพประกอบลงไปในบล็อกที่เราสร้างขึ้นค่ะ เพียงแค่นี้นะคะ เราก็สามารถสร้างบล็อกได้แล้วค่ะ แต่หลายคนเนี่ยอาจจะคิดว่ายาก เพราะว่าบางบล็อกเนี่ยนะคะเขาใช้เทคนิคให้บล็อกตัวเองเนี่ยมีลูกเล่นมากขึ้น ซึ่งสิ่งเหล่านั้นต้องอาศัยประสบการณ์ค่ะ เพราะฉะนั้นแล้วถ้าเพื่อนๆมือใหม่เนี่ยควรเริ่มต้นการทำบล็อกโดยโฟกัสไปที่เนื้อหาก่อนค่ะ เพราะแน่นอนว่าคนส่วนใหญ่เนี่ยนะคะเขามักจะอ่านบล็อกผ่านมือถือ และมือถือเนี่ยก็มีพื้นที่จำกัดค่ะ เราจึงเห็นว่าลูกเล่นต่างๆของบล็อกเนี่ยมันจึงคล้ายๆกันหมดนั่นเองคำถามก็คือทำบล็อกเนี่ยมีค่าใช้จ่ายไหม อย่าลืมนะคะว่าเราอยู่ในหัวข้อวิธีทำการตลาดออนไลน์แบบไม่เสียเงิน ดังนั้นการทำบล็อกสามารถสร้างได้ฟรีและใช้งานได้ตลอดชีวิตเลยค่ะ แต่ถ้าในอนาคตเพื่อนๆเนี่ยอยากจะเริ่มขยายแพลตฟอร์ม อยากทำเว็บบล็อกให้มีลูกเล่นมากขึ้น ถึงตอนนั้นเราค่อยลงทุนก็ได้ค่ะ แล้วพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์อย่างเราเนี่ยจะมีเว็บบล็อกหรือบล็อกเนี่ยเพื่ออะไรนะคะ อธิบายให้เข้าใจแบบนี้ค่ะ การมีเรื่องราวก็เหมือนกับการมีตัวตน เพราะฉะนั้นลูกค้าหรือกลุ่มเป้าหมายเนี่ยจะรับรู้ได้ว่าเราเนี่ยกำลังทำอะไร แล้วเขาจะอุดหนุนเราดีไหมนะคะ ถ้าหากเขาติดตามหรือสนับสนุนนะคะ ก็เท่ากับว่าเป็นรายได้ของแบรนด์นั่นเองค่ะ ซึ่งบล็อกฟรีก็มีให้เลือกสร้างจากหลากหลายแหล่งเลยนะคะ เช่น blogger dot com wordpress dot com นะคะ และ bloggang dot com หรืออื่นๆอีกมากมายเลยค่ะ เรามาลองดูตัวอย่างเพื่อให้เข้าใจง่ายขึ้นเกี่ยวกับบล็อกนะคะ ยกตัวอย่างแบรนด์ธุรกิจอาหารเสริมเนี่ย เขาจะสร้างบล็อกมาเพื่อเพิ่มการติดตามของกลุ่มเป้าหมาย เขาจะดูเลยว่าลูกค้าหรือกลุ่มเป้าหมายเนี่ยมีปัญหาอะไร หรือต้องการอะไร และก็สร้างคอนเทนต์นั้นออกมาตอบสนองค่ะ เช่น คอนเทนต์เกี่ยวกับการดูแลสุขภาพ ความสวยความงาม การดูแลรูปร่าง หรือการออกกำลังกายเป็นต้นนะคะ ซึ่งบล็อกเนี่ยอาจจะเป็นการตลาดออนไลน์ที่ยังไม่ค่อยนิยมมากนักค่ะ แต่ไม่ใช่ว่าจะไม่มีการใช้งานหรือหายไปจากสื่อออนไลน์เลยนะคะ โดยเฉพาะแบรนด์ธุรกิจความสวยความงามยังคงมีให้เห็นอยู่ตลอดค่ะ มิโซเตะแนะนำว่าเลือกให้เหมาะกับกลุ่มเป้าหมายและธุรกิจของเรานะคะ และทั้งหมดนี้นะคะก็คือ ห้า วิธีทำการตลาดออนไลน์แบบไม่เสียเงินในแบบฉบับของมิโซเตะค่ะ ไม่ว่าคุณจะเป็นนักการตลาดมืออาชีพ หรือเจ้าของธุรกิจที่ต้องทำการตลาดออนไลน์ด้วยตัวเอง ก็จะต้องศึกษาข้อมูลอย่างละเอียด ลงมือทำหมั่นฝึกฝน และอดทนรอผลลัพธ์นะคะ เพื่อที่จะได้นำมาปรับปรุงพัฒนาแบรนด์ให้ดีขึ้นต่อไป และนอกจากจะเพิ่มการเข้าถึงของกลุ่มเป้าหมายแล้ว เรายังสามารถสร้างยอดขายได้อย่างมหาศาลอีกด้วยค่ะ สิ่งที่ดีไม่จำเป็นต้องเสียเงินเสมอไปค่ะ อย่าลืมนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์ให้กับมิโซเตะด้วยนะคะ แล้วก็ฝากช่องทาง YouTube Channel นะคะ ช่องชมรมนักขายปีกเหล็ก อย่าลืมกด Subscribe แล้วกดกระดิ่งเพื่อติดตามทุกการเคลื่อนไหวค่ะ ติดปีกความรู้สู้คลื่นลมที่เปลี่ยนแปลงในการขายออนไลน์ไปด้วยกันกับชมรมนักขายปีกเหล็ก by โอเตะ